เพื่อเป็นบุญกุศล จงตั้งใจให้เป็นสมาธิ นอบน้อมใจให้บริสุทธิ์ร่วมกันถวายข้าวพระพุทธ ประดุจดังพระองค์มีพระชนชีพอยู่ ถวายเป็นพุทธบูชาพุทธานุสติเป็นบุญใหญ่บารมีมากอานิสงส์สูงยิ่ง และร่วมกันถวายทานแด่พระสงฆ์อุทิศแก่ บรรพบุรุษญาติผู้ล่วงลับ แผ่ไปถึงสรรพสิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งปวงที่ผูกพันเรามา ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน กุศลกรรมจะจะนำผลไปสู่อนาคตการเบื้องหน้าอยู่ด้วย ดังนั้น เราท่านทั้งหลาย พึงถึงพร้อมด้วย กายวาจาใจอันบริสุทธิ์ ร่วมกันถวายข้าวพระพุทธและถวายทานตามลำดับ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ หันทวยังพุทธัสสะภะคะวะโต บุพภาคณมะการังโกรมะเส
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมัง
อิมัง
สุปปยัญชนะ
สูปปยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนัง
โภชนัง
อุทกังวรัง
อุทกังวรัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
โอเชมะ
โอเชมะ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมบูชาด้วย
ขอน้อมบูชาด้วย
โภชนะข้าวสาลี
โภชนะข้าวสาลี
พร้อมด้วยน้ำอันประเสริฐนี้
พร้อมด้วยน้ำอันประเสริฐนี้
แด่พระพุทธเจ้า
แด่พระพุทธเจ้า
ขอบุญกุศล
ขอบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้น้อมบูชานี้
ได้น้อมบูชานี้
จงรวมเป็นตบะเตชะ
จงรวมเป็นตบะเตชะ
ภาลวะปัจจัย
คารวะปัจจัย
ให้ถึงซึ่งพระนิพพาน
และถึงซึ่งพระนิพพาน
ในชาติปัจจุบัน
ในชาติปัจจุบัน
และอนาคตเบื้องหน้าด้วยเถิด
และอนาคตเบื้องหน้าด้วยเถิด
สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ